ร่วมสนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน
เอาละครับพี่ไก่ครับที่แรกที่เราจะไปคือที่ไหนครับ
หลุมหลบภัยค่ะ
ไปดูหลุมหลบภัยก่อนเลย
ใช่ไปลงหลุมกัน
ไปลงหลุมกันก่อนไหม
หลุมหลบภัย
หลุมหลบภัยนะฮะ
ค่ะมาแล้ว
นี่หลุมหลบภัยอะฮะ
ใช่ค่ะหลุมหลบภัย
มันไม่มีอากาศนะฮะสมัยก่อนไม่มีอากาศเลยนะ
ก็แบ่งกันหายใจเอาละกันสถานที่แห่งนี้ก็เรียกว่าเป็นสถานที่แห่งแรกแล้วก็เป็นหลุมหลบภัยสาธารณะ นะคะที่ให้ประชาชนถ้าเกิดมีวออะไรมาก็เข้ามาใช้สถานที่นี้ได้
นี่มาถึงไฮไลท์ของสวนสัตว์ดุสิตเลยนะครับก็คือ
ค่ะ แม่มะลิฮิปโป
ฮิปโปแม่มะล
อันนี้
ิ
แม่มะลิคือตัวไหนเอ่ย
มีแม่มะลิ ตัวนี้ค่ะ
ตัวนู้นแม่มะลิ
เดี๋ยว เรียกแม่มะลิ
แม่มะลิ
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 อันนี้หลาน
อันนี้น้องมะขาม
เป็นหลาน
มะขาม
อ๋อชื่อมะขามกับมะลิ
หิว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 อ่ะ
เลยค่ะ
ให้อาหารได้เนาะ
ได้เลยค่ะแต่ว่า
มันกินอันนี้ค่ะเป็นอะไรนะถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
นี่เรียกได้ว่าเชื่องมากๆเลยนะครับสามารถได้ใกล้ชิดได้ขนาดนี้เนี่ย
ค่ะแต่ก็อย่างที่บอกนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับ โอ้โห
ทีนี้
เพราะจริงๆฮิปโปเป็นสัตว์ดุร้ายด้วยธรรมชาติใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ด้วยธรรมชาติค่ะ
เห็นรูปร่างอย่างนี้กัดจระเข้ตายนะครับ
พูดถึงก็น่าอิจฉาฮิปโปเพราะว่าหลิงรู้สึกว่า คือถึงอายุเยอะแล้วแต่แบบหน้าก็ยังเด็กอยู่
ใช่ไหม
ดูหน้าตลอดเวลานะ
เนาะ เราแยกไม่ออกอ่ะหลิง
หน้าเหมือนเดิมหน้าเหมือนเดิม
ใช่ค่ะแยกไม่ออกใครเป็นนี่คือคุณย่านี่คือคุณหลานนะคะแบบแยกไม่ออก
นอกจากที่นี่จะมีสัตวแพทย์คอยดูแลสุขภาพของฮิปโปนะครับยังมีศัลยแพทย์อีกนะครับที่คอยดูแลความเต่งตึงภายนอกเพราะเขาเป็นถึงซุปเปอร์สตาร์ของสวนสัตว์ดุสิตนะฮะก็ต้องมีการฉีดโบท็อกซ์บ้างมีการร้อยไหมบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใบหน้า
นี่คือพี่น็อตคุยกันแล้ว
ฮะถามพี่เขาครับพี่เขาเป็นคนยิงเลเซอร์นะฮะยิงเลเซอร์ดูแล
เออ อ๋อโอเค นึกว่าคุยโอเค
ไปต่อดีกว่าครับ
ไปค่ะ
ค่ะ
นี่ครับอะไรครับเนี่ย
ข้างห้าสี
ข้างห้าสีมีสีอะไรบ้างครับ มาจากไหนเกิดที่ไหนภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนอยู่เมืองไทยมีหรือเปล่าฮะ
โอ้โห เอาเบื้องต้นก่อนดีกว่าถ้า
ครับผม
ค่ะ
ล้วงลึกขนาดนั้นเนี่ยเดี๋ยวข้อมูลพี่ให้ผิด
ฮะ
อืม
เอาข้างห้าสีเนี่ยถือว่าเป็นข้างที่สวยที่สุดในโลก
สวยสุดในโลก
เราถือว่าสวนสัตว์ดุสิตเนี่ยประสบผลสำเร็จในการเพาะขยายพันธุ์ข้างห้าสี
อ๋อเหรอฮะโอ้
ค่ะ
โอ้โหทำท่าทางเหมือนตกใจนะเนี่ย
โห ภูมิใจมากๆกับคนไทย
เอ้ยจริงๆเพิ่งรู้
จริงๆอันนี้คือจริงๆนะคะ
ฮะ
ค่ะ
ฮะ
ก็มีในสวนสัตว์ดุสิตนี่ประมาณ40ตัว นะคะ
อืม40 ตัว
40 ตัว
40 ตัว
เลย
โอ้โห
ค่ะ
มีหลายกรงนะเพราะลิงเห็นกรงนี้กรงนี้ก็มีเหมือนจะมีข้างหลังด้วยหรือเปล่า
ใช่ เดี๋ยวจะมีข้างบนก็เดินขึ้นไปดูได้
อ๋อค่ะ
เยอะเลยใช่ไหมครับ
ค่ะก็
ถ้าอยากรู้ข้อมูลแบบมากกว่านี้ทำไงดีครับ
ค่ะ
ถ้าอยากจะเอาล้วงลึกถึงข้างห้าสีจริงๆเลย
อืม
อืม
พบกับนักวิชาการดีกว่า
ค่ะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวพี่ให้ข้อมูลไปแล้วจะผิดพลาด
ครับผม
นะจะให้ข้อมูลให้ประชาชนชมแล้วเดี๋ยวไม่ถูกต้อง
อืม
พบกับพี่หม่อนดีกว่า
พี่หม่อนพี่หม่อน
พี่มอนสวัสดี
ค่ะเป็นนัก
สวัสดีครับพี่หม่อน
ค่ะ
วิชาการเชิญค่ะ
ครับนี่พี่หม่อนพี่หม่อนช่วงนี้กำลังทำวิจัยเกี่ยวกับข้างห้าสีอยู่
เชิญค่ะ
ใช่ค่ะ
วิจัยเรื่องอะไรครับ
การเพาะขยายพันธุ์ข้างห้าสีในสภาพเพาะเลี้ยงของสวนสัตว์ดุสิตค่ะ
โอ้แล้วณตอนนี้นี่ประสบความสำเร็จไปแค่ไหนครับ
อ๋อก็คือประสบความสำเร็จเนี่ยเราวัดจากการที่เราสามารถเพาะขยายพันธุ์ลูกได้ทุกปีอะค่ะ
ค่ะ
ได้ทุกปีเลยตอนนี้ได้ทุกปีเลย
ค่ะได้ทุกปีค่ะแล้วก็ปีละสองสามตัวก็ได้ไปเรื่อย
โอ้ มาพูดถึงข้างห้าสีดีกว่าถิ่นกำเนิดเขาอยู่ที่ไหนครับ
ๆก็จริงๆแล้วถิ่นกำเนิดเดิมของเขานะคะจะอยู่ที่ประเทศเวียดนามแล้วก็ลาว
เวียดนาม
ใช่ค่ะอย่างลาวนี่จะเป็นโซนลาวใต้อะนะคะ
ลาว
อืม
ข้างเนี่ยเหมือนลิงไหมหรือว่ามันไม่เหมือนกันยังไงกับลิง
อ๋อมันยากง่ายๆค่ะดูที่หางก็ได้
ค่ะ
ไม่ว่าข้างไทยหรือว่าข้างแบบต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ฮะ ครับ
ค่ะ
ก็จะดูที่หาง ถ้าลิงก็จะหางสั้นกว่าช่วงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ถ้าเทียบกับความยาวช่วงตัวแล้วข้างจะมีความยาวของหางมากกว่า
แล้วที่ชื่อว่าข้างห้าสีเพราะว่ามันต้องมีห้าสีหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่
มี
จริงเหรอคะ
ค่ะ
แปดสีมีแปดสีแต่ชื่อห้าสี
<laughs> ก็ลองนับดู
สีเขียวเหลือง จริงเห
ค่ะ
มีสีอะไรบ้างครับมีสีอะไรบ้าง
รอ อืม
มีหน้าออกสีเหลืองนวลนะคะ
อ๋อสี
ครับ
แล้วก็
เหลือง
ตรงหน้าผากเขาจะมีสีดำ
สีดำ
มือนะคะสีดำสองสีแล้วเนาะ
ค่ะ
หน้าแข้งสีแดง
ตา
สีแดง
ค่ะ แล้วก็ลำตัวสีเทาบางคนก็จะบอกว่ามันเหมือนแบบใส่สูท
สีเทา อื
แล้วก็มีสีขาวที่แขนแล้วก็ก้นแล้วก็หาง
ม
อุปลักษณะนิสัยของเขาเป็นสัตว์ยังไงครับฮะ
อ๋อ ค่ะ
นิสัยเขาแบบค่อนข้างแบบเงียบๆอะไรเงี้ยค่ะอยู่อย่างสงบสงบกับฝูงของเขาอะไรเงี้
ค่ะ
ครับ
ยอยู่กันเป็นครอบครัว
ถามไม่ได้ทะลึ่งนะครับ
ค่ะ
แหมแต่พูดอย่างนี้ทะลึ่งทันทีเลย
สงสัยอยากจะเป็นข้างห้าสีไม่เห็นว่าพอขยายพันธุ์ได้ง่าย
แหมเข้าเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะ
อยากรู้ว่าอย่างเราทำวิจัยเรื่องของการแพร่พันธุ์ของค่างเนี่ยเพราะฉะนั้นมันต้องดูถึงการสืบพันธุ์ของมัน
ค่ะ ก็ใช่ค่ะ
ทางธรรมชาติหรือว่าเราใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์ครับ
อันนี้
ไม่ทะลึ่งเห็นไหมไม่ทะลึ่งไม่ทะลึ่ง
<laughs> ค่ะอันนี้ก็คือเขาสามารถ
เออฟังดูดีอืม ค่ะ
ทางธรรมชาติได้ค่ะ
ก็คือเราต้องสร้างสภาพแวดล้อมให้เขารู้สึกว่าอยู่แล้วปลอดภัยทำให้ถึงมีการ
ใช่ค่ะเรียกว่าเราเขาเรียกว่าจัดฝูงผสมพันธุ์ให้เขาตัวไหนที่สมบูรณ์พันธุ์แล้วจับคู่แล้วดูว่าเขาเข้ากันได้เทียบคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเลือกของเขาเองแล้วเขาก็จะ
อ่า
ไปโดยธรรมชาติของเขาเอง
เขาปิ๊งกันยังไงอะคะ
ปิ๊งกันยังไง
แลกพินบีบีแลก
เอออยากรู้ว่ารู้ได้ยังไงว่าแบบ
ไลน์อะไรเงี้ย
สองคนนี้ไม่ใช่สองคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะดูที่หน้าตาก็ได้นะตัวไหนสวยตัวไหนไม่มีรอยย่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเลือกอะไรนะ
หรือเปล่าครับ
ก็จริงๆแล้วมันเป็นไปโดยฮอร์โมนอะนะคะ
อ๋อค่ะ
ก็ต้องศึกษาว่าแต่ละปีเขาจะมีช่วงฮอร์โมนในการผสมพันธุ์เมื่อไหร่
ใช่ค่ะ
ตัวไหนเจอโตเต็มพันธุ์แล้วเจริญวัยเต็มที่แล้วก็จับมันมาคู่กันเปิดโรงแรมให้เขา
เนี่ยแหละค่ะโรงแรม
ร่วมสนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน